12 มีนาคม 2564 พันเอกอนุสรณ์โออุไร รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมและร่วมสังเกตการณ์ผู้ผ่านการสอบรอบแรกภาควิชาการในการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปี 2564 แบบเฉพาะกลุ่มกองทัพภาคที่ 4 ณ สโมสรรื่นฤดี ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับการสอบในวันนี้เป็นการสอบครั้งที่ 2 ซึ่งนอกจากมีการรายงานตัวแล้ว ยังมีกระบวนการตรวจร่างกาย ตรวจทางห้องปฏิบัติการ และการเอ็กซเรย์ทรวงอก รวมถึงการตรวจการได้ยิน และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ โดยทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ ซึ่งวันนี้มียอดผู้มารายงานตัวทั้งหมด 14 คน ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการสอบรอบแรกมาทั้งหมด นอกจากจะด้วยความสามารถของตนเองแล้ว ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือผู้ปกครอง รวมถึงครอบครัวและญาติที่คอยอยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจอันสำคัญที่ทำให้ผู้สอบมีความมุ่งมั่นที่จะสานฝันให้เป็นจริงได้
สวัสดีครับ ผมนายวชิรธรกิติสุรจิตมาจากโรงเรียนพัทลุง จังหวัดพัทลุง ในการเตรียมตัวในเข้าสอบในรอบที่2นี้นะครับผมต้องฝึกฝนตัวเองว่าตัวเองบกพร่องตรงไหน ขาดบกพร่องอะไร และต้องทำคะแนน ให้ได้ตามที่ต้องการเพื่อรับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ขอขอบคุณกองทัพบก ที่เปิดโอกาสให้กับผมได้มีโอกาสในการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารผมครับ
ครับผมนายพิธอเพชรครับ ผมมาจากสงขลาผมรู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มมากครับ ที่ผมได้ติดโควต้าของจังหวัดสงขลาผมมีความฝันมาที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารตั้งแต่อยู่ชั้นม.ต้นตั้งแต่ม.1 แล้วครับแม่ผมก็ให้ผมติวที่ต่างๆผมก็อ่านหนังสือทุกคืนครับผมเตรียมตัวมานานก็เลยได้ ติดมาครั้งนี้ครับซึ่งผมมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับทำให้ เด็กที่มีโอกาสได้สอบติดมากขึ้นครับทำให้กลุ่มการแข่งขันมันย่อลงแต่ว่าเด็กที่มีประสิทธิภาพมันมีเพิ่มขึ้นครับผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้นักเรียนเก่งๆเข้าไปเรียนได้ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ได้นำลูกชาย ไปรายงานตัวนะครับ เป็นความต้องการของลูกชายด้วยที่มีความฝัน อยากจะเป็นนายร้อย ผมรู้สึกภูมิใจตื้นตันใจที่ลูกชาย ได้มายืนณจุดตรงนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกองทัพบกนะครับ ที่มีโครงการดีๆนะครับ ให้เด็กก็เรียกว่าเป็นช้างเผือกที่ได้ให้โอกาสกับเด็กนะครับภูธรนะครับ ได้ต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับก่อนจะไปสู่สนามใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทางกองทัพบกครับที่ให้โอกาสนักเรียนในการที่จะคัดเลือกเพื่อเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของจปรก็ต้องขอขอบคุณ ทางกองทัพ ในครั้งนี้เป็นมากๆครับปีต่อๆไปก็คิดว่าอยากให้กองทัพบก จัดโครงการอย่างนี้ในการสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของโรงเรียนนายร้อยจปรต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้เด็กมีโอกาสขอบคุณครับ